ครับผมพบกับผม Bawdok สัมมปีนะครับ มื้อนี้ Bawdok พามา เล่าเรื่องราวในครั้งอดีต เมื่อ ยี่สิบเก้า ปีที่แล้วนะครับ Bawdok เคยมาตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นตลาดเสริมงามนะครับ ตอนนั้น Bawdok อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ จะเดินทางไปที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับ ตอนนั้น มาถึงนี่ประมาณตีหนึ่งนะครับ ทำการหลงทางบ่รู้จากเส้นทางที่จะไปอำเภอเสริมงามนะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งตลาดนะครับ ตลาดอำเภอเสริมงาม เมื่อยี่สิบเก้าปีแล้ว ก็ยังเป็นตำแหน่งเก่าครับ แต่ก่อนยี่สิบเก้าปีเนาะมันก็ยังรกร้างอยู่ มีต้นไม้ปกคลุม เส้นทางที่จะไปคือเส้นทางนี้ครับ มันเดียวบ่เห็นครับ มาหลงอยู่นี่ตั้งโดนครับ ครับ จนกว่า แม่ค้าตลาดมาตอนเช้าๆนะครับ จึงสามารถถามทางแล้วไปที่ทางอำเภอลี้แล้วก็ขึ้นไปดอยดอยเต่าอมก๋อยนะครับ ไปถึงอำเภอแม่สะเรียงได้นะครับ ครับก็คือจุดนี้นะครับ ก็คือ ตลาด อำเภอเสริมงามนะครับ นี่เป็นเรื่องราวในครั้งอดีตครับ สถานที่แห่งนี้นะครับกับผม Bawdok สัมมปินะครับกับ สี่แยกตลาดเสริมงาม สวัสดีครับ